เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอธิบายเกี่ยวกับระบบ Oracle Mirror นะครับเพราะว่ามันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำคลิปอธิบายพวกความสามารถของไอเทมต่างๆ ก่อนที่มันจะเข้า SEA มาแล้วนะครับก็หลายๆคนน่าจะได้ดูกันแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูด้วยนะครับผมว่าเวลาทำเนี่ยมันต้องทำยังไงใช้ไอเทมอะไรบ้างนะครับผมและเวลา ทำออกมาเนี่ยมันจะใช้งานยังไงนั่นเองนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาดูกันเลยครับผมสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องมีก็คือเจ้าตัวกล่องตัวนี้กล่อง Oracle Mirror นะครับกล่อง Oracle Mirror นะครับสามารถที่จะไปรับได้เมื่อเรามีเลเวล 40 นะครับที่พอนเทล่าเนี่ยลองไปที่พรดูนะครับจะมี quest ขึ้นมาครับง่ายมากครับแค่คุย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 แบบไม่ถึง 2 นาทีก็ได้รับกล่องตัวนี้มาแล้วนะครับอ่ะเมื่อเปิดใช้งานกล่องตัวนี้นะครับจะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ อันนี้คือหน้ากล่องเปล่าๆเลยครับคือยังไม่มีการเซฟอะไรทั้งนั้นเข้าไปในกล่องเลยนะครับก็จะมีมาให้ 2 ช่องครับเป็นที่เซฟได้ 2 ช่องเนาะใครที่รู้สึกว่า 2 ช่องไม่พอเนี่ยสามารถกดตรงนี้เพื่อขยายได้นะครับเพื่อเพิ่มเป็นแบบ 3 4 5 6 7 ช่องนะครับสูงสุด 7 ช่องเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซ้ายล่างเนี่ยจะมีคำว่าล้างกับเปิดใช้งานนะครับล้างก็คือลบทิ้งนะครับเวลาที่แบบว่าเรามีอันเก่าแบบไม่อยากใช้และเราก็อยากลบทิ้งเราก็สามารถล้างได้นะครับเปิดใช้งานเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสวิตช์ครับเปิดปิดได้ตลอดเวลาบางทีคุณไม่อยากใช้บางทีคุณอยากใช้บางทีคุณอยากสลับอันใช้อะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับอ่ะ ด้านขวาบ้างครับตรงบวกตรงนี้นะครับบวกตรงนี้ก็คือมันจะโชว์ไอเทมต่างๆที่เราสามารถนำมาสกัดได้นะครับสมมติว่าผมจะเอาค้อน ค้อนเนี่ยมันก็จะใส่เข้ามาแล้วมันก็จะบอกว่าเมื่อผู้เล่นใช้ skill โจมตีมีโอกาส 10% ทำลายอาวุธและเกราะของผู้เล่นอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของค้อนนะครับก็จะมีความสามารถขึ้นมาปุ๊บข้างล่างเนี่ยจะมีหินสกัดขึ้นมาครับนี่90 ชิ้นก็คือเราจะต้องมีหินสกัด 90 ชิ้นนะครับในการสกัดเจ้าค้อนตัวนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วหลายๆคนถามว่าเอ้าแล้วหินเนี่ยมันเอามาจากไหนนะครับหินเนี่ยจุดแรกเลยนะครับที่เราจะไปเอานะครับผมก็คือ Dungeon Corridor นะครับเข้ามาครั้งแรกนะครับ Dungeon Corridor เนี่ยเหรียญมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับสามารถแลกได้สัปดาห์ละ10เหรียญนะครับแต่ว่าลง Dungeon Corridor ครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ชั้น31ถึง60นะครับผมจะได้ประมาณ48คริสตัลนะครับ48เหรียญนั่นเองนะครับผมก็ ลองแลกกันดูเนี่ยอันนี้คือผมแลกจากตรงนี้มา10แล้วก็ลง Dungeon Corridor ผ่านอีก48เหรียญมันเลยมีอยู่58เหรียญนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็น Big Cat Coin นะครับผมก็สามารถที่จะเปย์ได้ครับเหรียญละ5แมวคือคุณจะเปย์แบบเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเกิดคุณมีเหรียญแมวที่มากพอเนี่ยคุณก็สามารถกดไปได้เลยนะครับกดไปเท่าที่แบบจะกดได้เลยแล้วแต่เลยอันนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือ วิธีการหาคริสตัลมรกตนะครับแต่จริงๆเซิร์ฟจีนจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะมีพวกคาฟ้า Adventure Lock นะครับแต่ว่าของเซิร์ฟซีเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะครับต้องรอให้มันเปลี่ยนก่อนนั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาสกัดให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าจะเป็นตัว ดาบอีกอันหนึ่งนั้นเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์มาเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะสกัดเนี่ยก็คือจะเป็นดาบฮงลินซอสตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อโจมตีมีโอกาส 5% ที่จะใช้ skill Meteor Storm Level 5 นั่นเองนะครับใครที่อยากรู้ว่าไอเทมชิ้นไหนเนี่ยมีความสามารถอะไรนะครับดูด้านขวามือนะครับตรงนี้เรากดไปได้เลยครับแล้วเราก็ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทั้งหมดใน patch นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 42 ชิ้นด้วยกันนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาดูได้เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับเพราะว่าผมก็เตรียมคริสตัลมรกตมาทั้งหมด90เรียบร้อยแล้วนะครับกดสกัดคุณสมบัตินะครับถ้าเกิดใครยังแบบเอ้ยจะกดดีไหมมาอ่านตรงนี้ก่อนก็ได้ครับมันก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นของที่มีออฟแมวอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องลบออฟแมวก่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ของ2รูก็สามารถใช้ได้ของค้อนแดงใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันจะต้องเป็นอาวุธ clean มาก่อนนะครับผมโอเคนะอย่างของผมก็ใช้แบบเดิมๆเลยไม่มีออฟอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผมก็สะดวกง่ายดีนะครับกดสกัดคุณสมบัติปุ๊บการดำเนินการนี้จะทำลายอุปกรณ์ที่เลือกทั้งหมดในการดำเนินการนี้ยกเลิกไม่ได้ทำต่อหรือไม่ก็คือถ้าเกิดคุณเอาของบวก15แบบออฟเทพอะไรมาเนี่ยมันก็จะถูกทำลายฝังลงไปในสมุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูดีๆนะครับผมว่าอุปกรณ์ของคุณนั้นเนี่ย อันที่ใช้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับโอเคของผมมันคลีนอยู่แล้วกดยืนยันไปเลยปุ๊บนี่ฮะเราก็จะเสียคริสตัลไปนะครับแล้วก็ฮงลินซอสเนี่ยก็จะมาถูก save ไว้ตรงนี้ ประมาณนี้เห็นไหมครับมันก็จะเขียนว่าเมื่อโจมตีมีโอกาส 5% ใช้ Meteor Level 5นะครับอันนี้ คือเรายังไม่กดเปิดใช้งานนะครับถ้าเราอยากใช้งานเราก็กดเปิดปุ๊บ พอกดเปิดปุ๊บเนี่ยตรงคำว่าเปิดใช้งานจะกลายเป็นคำว่ายกเลิกเปิดใช้นะครับแล้วก็ background ข้างหลังตรงดาบเนี่ยจะเป็นสีครีมอ่อนๆนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะโอเคเมื่อเปิดใช้งานแล้วเนี่ย เราก็ลอง test กันดูครับว่า Meteor ออกจริงหรือเปล่านะฟึบ buff ก่อนปั่นไปครับนี่ปั่นไป โอกาส 5% นะครับที่จะออกนะ โอ้โหนี่ไม่ออกเลยนะดวงแย่มาก เนี่ยฮะอันนี้ก็คือจะเป็น meteor ออกมาด้วยนะครับแบบนี้เลยก็คือปั่นไปแล้วก็มี meteor ลงมาด้วยปั่นไปแล้วก็มี meteor ลงมาด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่เอามาใช้งานได้นะครับผมประมาณนี้นะครับหรือจะใช้กับอาชีพอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Super Novice นะครับ Bard Dance ฝนตกมี meteor ลงมาด้วยอะไรแบบนี้ครับมันก็สามารถใช้งานได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราแบบไม่อยากใช้แล้วเราก็กดยกเลิกนะครับแล้วเราก็ไปใช้อีกอันหนึ่งได้เลยนะครับโอเคครับจริงๆก็จะมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับแบบของการตีบวกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเทมตีบวกสูงๆมายัดนะครับแล้วยัดเนี่ยมีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะได้ต่ำกว่าที่บวกเรานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องทำการรีนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันนะครับซึ่งเป็นคลิปของเพื่อนในกิลด์ผมเองนะครับคุณก๊อตอุนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนี่ยก็เชิญรับชมได้เลยนะครับผม โอเคครับและนี่ก็คือวิธีการสกัดนั่นเองนะครับผมนะใครยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็หวังว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะดูคลิปนี้จบนะครับผมก็ลองเลือกกันดูอาชีพของคุณอะไรจะเหมาะนะครับบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่มันดีที่สุดหรือเจ๋งที่สุดนะครับมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปเล่นคอมโบยังไงแล้วแต่เลยนะครับจะเอาพระทุบไปใส่นู่นนี่นั่นดาวตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าแล้วแต่ adapt เอาได้เลยนะครับแล้วก็ลอง manage กันดีๆเพราะว่าไอหินมรกตเนี่ยหายากมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เติมตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสกัดอะไรก็คิดดีๆแล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ